วันหยุดแบบนี้แคทชวนมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวง่ายๆที่บ้านทานกันอีกแล้วค่ะวันนี้ขอจัดเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูสับเครื่องแน่นๆ
วัน
คือเมนูก๋วยเตี๋ยวสำหรับแคทมันเป็นเมนูที่ถือว่าง่ายเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขามีน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปหลายแบรนด์หลายยี่ห้อมากๆทุกคนก็สามารถไปเลือกเอาตามชอบได้เลยนะคะ
ค่ะ มาก
ว่าชอบรสชาติของแบรนด์ไหน เราต้มหม้อน้ำซุปกับหัวไชเท้าให้เดือดดีนะคะ แล้วก็จะใส่ลงไปด้วยหมูเด้งค่ะ หมูเด้งแคทก็ใช้แบบสำเร็จรูปไม่ได้ปรุงเพิ่มเลยนะคะ
ค่ะ
พอน้ำซุปเดือดดีแบบนี้นะคะ แคทก็จะลวกหมูบะช่อต่อเลยค่ะ ลวกให้แน่ใจว่าเขาสุกดีนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าหมูดิบเนี่ยทานไม่ได้นะทุกคน หลังจากที่ลวกหมูสับแล้วมันก็จะมีฟองลอยขึ้นมาแบบนี้ให้เราทยอยช้อนฟองออกจนน้ำซุปใสแบบนี้เลยค่ะ ส่วนเส้นวันนี้แคทขอเลือกเป็นเส้นบะหมี่นะคะ เราลวกแล้วก็คลุกกับน้ำมันกระเทียมเจียวไว้เครื่องต้มยำของเรานะคะ
ค่ะ ส่วน
ก็จะปรุงเพิ่มด้วยน้ำตาลทราย น้ำปลา น้ำมะนาว พริกป่น แล้วก็ถั่วลิสงคั่วป่นค่ะ แล้วก็จะตักน้ำซุปเดือดๆราดลงไปแบบนี้เลยเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดี
ค่ะ คลุก
แล้วก็นำไปราดลงบนเส้นบะหมี่ที่เราลวกไว้ค่ะข้อดีของการทำทานเองก็คือจะใส่เครื่องแน่นขนาดไหนก็ได้
ค่ะ
วันนี้มาทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะคะ
ได้